คนวันนี้มาพบกับน้ำฝน Channel วันนี้เรามี challenge มาเล่นเกมกันเนาะวันนี้จะมีการ act
แกงมัน
อุ้ยมาเขาก็สามคนที่ acting กินน้ำเป๊ปซี่โจกหนึ่งจะจะมีเกลือ มีน้ำปลา มีวาซาบิ มีทุกอย่างให้ acting แล้วให้คนที่เลือกนะเลือกว่าคนใดกินน้ำที่มีพวกนี้เนาะโอเค
กินมัน ปิ๊งมันเลย ปิ๊งมัน
ไปกันเลย อีจิ๋วอีจิ๋วก็มีพิรุธมาสู่
โอ้ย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 
จิ๋วมีพิรุธเว้ย
ยังไงเราก็สู้ไอ้
อันนี้อีนี่บ่แม่นแล้วเพราะว่ามันอื่นแล้ว
เสือไปก่อน ก็อื่นแล้ว กูจนอื่นแล้ว
มึงอื่นแล้วบ่ได้บ่แม่นบ่แม่นตัดออกอีผลนี่ตัดออก ตัดออก อีปูยังอมอยู่ ยังสองคนนี้สู้ ยังสองคนนี้กิน โอ้โหเรื่องไหวอ่ะมันเอาย้ำถูกกันตัดคะแนนนะหนู
เอามึงเสร็จมึงเสร็จจากเจาะ
อ่ะ จบเดียว
มึงเสร็จจากเดียว
อ่ะตัดสินเลย
มึงเสร็จจากเดียวปะ
ตัดสินเลย อีจิ๋ว
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
เป็นปะ
ให้เป็นผู้ได้กิน
ชื่อ
อีเวน เฉลยเลยมันบอดี
เออ
กูเป็นคนได้กิน ตัวนี้ตัวนี้คือเค็มหวาน
อ้าวมึงได้กี่ดีละ
กู
เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
เลือกแล้ว นี่คือความจริง
อ้าว
มึงก็บอกเลยนะ เอ้าสรุปแล้วมึงใส่จักจอกค่ะขออีหาจิ๋วกับเป็นมันบอก
ใส่เจ้าเนี่ย
ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็น
โอ้ยอีเวนกูเป็นคนไป
โอ้
acting อื่นตั้งแต่แรกกู เนียนมาก
เนาะผลถึก
กูสุดะ
ถึกตัดคะแนนไปหนึ่งคะแนน เย้ อีปูปิดหลังมาบอกมันเป็นคนเลือกมันมันไทย
โอเค
โอเคจ้า
เป็นคนไทยเป็นคนไทย
เออ
ถอดแหละอันสลับถอกะ
โถกับสลับนี่
ถอบ่อนอยู่ในจอฮะ
เอาเลยป่ะ อ่ะ หนึ่งสองสามดูเลย
ไม่เปลี่ยนเลยนะ
อืม
อืม นี่อีฝนนี่บ่แม่น
แต่ยังต้องอมน้ำกูอื่นแล้ว กูจะอื่นแล้ว
คุณหากเราได้เจอกันอีกสักวันอยากตาม
อ่ะกูว่าจิ๋ว คุณพิมพ์เลย เออถึกได้หนึ่งคะแนนนี่
เออ
เออกูอมลิ้นกูจ้า
บ่
ตอนนี้มันน้องปู เฮ้ย ได้สองคะแนน เย้
อีแหละแล้วมีส่วนนี้แหละมันก็คืออีแหละกู
เออ
มันสีอีจิ๋วเลย ฉี่อะคือคือเดี๋ยวนะเอาลงมา มา
เอาเลย
กู มันไปได้กินกูแล้ว อีจิ๋ว เพราะว่า เป็นอย่างกูจะงูตอนมันดูดมัน วะกูแบบเออกูเบิ่งออกแล้วเพราะว่าหน้าแต่ละคนก็ว่าเขาว่าเนาะเขามันบ่ถือเดี๋ยวมันสิมันสิแบบ เออสิถือแต่อีหน้าไอ้จิ๋วแบบมันเหลี่ยมมันกินดูดปุ๊บแบบ กูกูกูเบิ่งออกแบบนี้
ลิงกูจนตาสู่พ่อพ่อ
กูได้สองคะแนน
อ่ะอีกการ
โอเคได้
อีกการฆาตกรรมเยี่ยม
แทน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 
ถ้าช้านี่กูอยากอะไรเลย
เออกูว่าต้องเครื่องกลางแน่นอนคันสิแม่น
กูสีกูก็อยากเป๊ะๆเลยสู
เนอะ โอเคหนึ่งสองสามขมอนได้จ้ะ
ยาว
กูว่าอยู่วะ
ใครวะ อีฝน อีฝนเป็นคนกิน
ไป ไปเรื่อย
ถูกต้อง
เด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 
เอ ออีฝนเริ่มสองคะแนน
เป็นไงล่ะเธอ ไม่เซฟ
เห็นมัน acting โพสก็เลยเอาให้มันกินซะ
อะไร ซิมตัวนี้อร่อยปะ
จะมือสินะ
ก็
อะไรตั้มตั้ม
กูเพตลอดกาลเนาะ
มึงแพ้แต่มึงเกิดมา
กูไม่ใช่สิ้นไร้ไม้ตอก วันหนึ่งกูก็จะเป็นสะใภ้
ได้จักคะแนน
สองคะแน
เลยสอง
นเย้
พูดละสองแล้วกู
คนละสองแต่ว่าอันนี้ลบ
ลบหนึ่ง
มันลบตั้งแต่โดนแล้วเฮ้ยลบ
ว้าโอ้
โอ้
โอ้ my god พอสัตว์ดิ
โอ้ my god โอ้
มันตกมันตก
อ้าวพอเท่านี้เออกินเลยกินเลยอ่ะหนึ่งสองสาม
มัน มีถอตก
สาร
ไอ้ผล
<laughs> พิษ มึงบอก
โรคไต
อืม อร่อย
มีเขาแบบ
มีฮักไปหนึ่งคะแนน
ได้ศูนย์คะแนน
ผู้ชนะยัง สามคนยังสามคนนี้เนาะเป็นเราจะตัดเอมมี่ออกเลยตัดเอมมี่ออกเลยแล้วก็ตัดจบเลย ถ้าว่าคนทายทายถือคนที่กินน้ำเกลือ แม่นตัดออกเลยเนาะเป็นฮอบตัดสินเนาะทุกคน อ่ะรอบนี้
เอามา
กดดันนักแสดงที่สุดเลยเนาะ
กดดันมาก
กดดันเป็นสามคนเลย
ตกอ่าง
เอาบ่เดี๋ยวเอายาเอาเอาอีสัตว์อีสัตว์
บ่บ่ม่วน
อ๋อค่อยๆว่าแม่ผู้ใหญ่
หนึ่งสองสาม
โดกติชมได้แหละ
โอ้แมงวันด้วยเหรอ
<laughs> ผู้ใดมีพิรุธ
จิ๋ว ถือว่า
จักแหละ
เออเรื่องมึง
เออ
อีจิ้ว
จิ๋วออก
เออกูว่า
ชนะไปเลย
ยังแต่สองคนนี้เนาะทุกคน
รอบตัดสินแล้วนะ
ที่มีคะแนน
โอเคจิ๋วมา
อย่างสองคนสุดท้ายแล้วทุกคนฝ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเนี่ย
ฝ่ายที่ได้รางวัล
สิให้เลือกเอาสิให้เลือก
เอาตัวไหน
เออเอาคนละแจก
สิให้เลือกบอสสิให้เลือกทางให้เลือกเอา มันจังแบบ
มีพิธี
เจ้าของ
เอาสลับกัน
เราจะได้
ตอนนี้
เอาทางเดียวเลยนะยางชาไม่มีแต่สองโจกนะ
หืม
บ๊ายบาย
อีบอลเป็นคนใด
เย้
คุณชนะ
ในที่สุดในที่สุดเราก็เป็นคนได้บัตร
ในที่สุดเนาะทุกคนผู้ชนะ นี่เย
นำคะแนนก่อนมึง
้ นับกันนะ
ได้
เสียงหัวของคุณชนะลงมาเถอะเสียงหัวของคุณชนะต้องมา
คนสวย โฆษณา
ของขอเสียงหัวแบบอันเอกลักษณ์ที่สุดในโลก
อีสมเราเป็นเจวิ
เสียใช่ไหมล่ะ
อ่าตอนนี้
อีโตแล้ว
เสียงหัวแบบตอแหลมาก
อ่าตอนนี้เราจะปิดคลิปแล้วเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไป
อ่าอีห่าอย่าไปสระหัวเห่า
บ๊ายบาย บ๊ายบายนี่บ๊ายบายนี่บ๊ายบาย